สวัสด,าาดีทุกคนวันนี้พอดีเฮาผ่านมาที่หองเฮียนแพท,ทย์ชาสตรดงโพสีเนาะจึงเป็นเป็นว่าไปตึกใหม่ที่กเจาห่างการะ้างขึ้นมาก็เลยว่าเที่ยวกาไทายให้ทุกคนเบิ่งเพราะืันนี้เขาได้มาทางนี้พอดีเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าในทุกคนกจ็จะปิดประตูอยู่เนาะเดียวเฮาสีเฮาสิจ่ใช้โดนบินให้ทุกคนเบิ่งข้างในความจีใงญ่า่ำใดเพราะว่าตึกใหม่ตัวนี้มันกเจามีแผนที่จะง่าย แค่คาดที่ว่าอยู่ในเมืองแถวท่าดากกําหรือแถวตลาดเสามาอยู่พี่เนาะหรือว่าเป็นตึกใ,ใหญ่เติบุกคนพเพราะว่าก็จะคือคือว่าเนี่ยก็จะยีรวมตัวอยู่ในเมืองให้มารวมอยู่พี่พเพราะว่าอยู่พี่มันจะกว้างกวัวแล้วกันสะดวกสบายต่อการสัญจรเนาะและการทักเสาขอดม่เหยนกับสะดวกเนาะแต่พี่ว่ายิ่งง่ายหลายทุกคนใหญ่หลายนทุกคน,ะนะนะ ก็เนื่งกงจากภทุกคนกดไลค์กดซับสไครป์ซองข้อหาให้ได้เนาะแค่นั้นทุกคนเดีย่ข้อจีตัดไปใส่อ่าภาพมุมสูงให้ทุกคนเบื้องหลังข้อจีปิดคลิปเลยได้ทุกคนเนาะเครที่ทำไปเบื้องกันเลย